สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็พบกันยามเย็นค่ะ อยู่ในสวนกันเช่นเคยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพามาชมบอนสีสวยๆ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นม่านนางพิมพ์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูแจ้งไว้ก่อนนะคะ ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้ค่ะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าส่งเหมาอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ สนใจพันธุ์ไหนก็จดชื่อจดสายพันธุ์ได้เลยนะคะ กี่ต้นก็ส่งนะคะ เผื่อท่านใดถูกใจหนึ่งต้นนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ ก็คือค่าส่งเหมา สามสิบ บาทต่อหนึ่งครั้ง พี่ๆรับกี่ต้นก็ได้นะคะ อันนี้หยาดฝนนะคะหยาดฝนเป็นไม้ใบยาวนะคะนะคะใช่หมดเลย หยาดฝนก็จะเป็นพื้นออกเขียวหน่อยนะคะ เป็นเขียวเปื้อเปื้อขาวนะคะ แล้วก็เม็ดแดงสำหรับหยาดฝนตอนนี้ไซส์สี่นิ้วก็ตอนนี้มีแบ่งนะคะ เผื่อท่านใดสนใจก็จะมีแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสำหรับหยาดฝนนี่ค่ะอันนี้ไก่อมรินทร์นะคะ ไก่อมรินทร์เขาจะกัดอ่าเป็นสีชมพูนะคะ ไก่อมรินทร์ตอนเด็กพื้นจะเขียวนะคะ นี่พอโตก็จะกัดเนี่ยค่ะ กัดมาเรื่อยๆเลยนะคะ ไก่อมรินทร์ค่ะ ข้างๆไก่อมรินทร์อันนี้จะเป็นหอกสัตตะโลหะนะคะ ต้นลูกหนูไม่แน่ใจว่ายังมีไหมนะคะ อันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์ตอนกัดเต็มนะคะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ นี่ปีกินนารีนะคะ ที่เมื่อเช้าหนูก็พาไปชมต้นลูกมานะคะเผื่อท่านใดสนใจต้นลูกนะคะนี้เป็นแบบตอนโตแม่พันธุ์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตอนเต็มฟอร์มเวลาเราเลี้ยงโตเต็มที่นะคะ อันนี้คือปีกกินนารีก็จะมีแบ่งสี่นิ้วอยู่ที่หกสิบบาทนะคะหกสิบบาท เดี๋ยวยังไงหนูเอาต้นลูกให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ สวยมากนะคะ เป็นไม้ใบยาวค่ะ อันนี้หมอปริญญานะคะ หมอปริญญา นี่ อันนี้ก็จะเป็นแสงกัลปพฤกษ์นะคะ แสงกัลปพฤกษ์ตอนเด็กเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะ กระดูกเขาจะยังไม่ชัดแบบนี้นะคะ เส้นใบนะคะ ก็ตอนนี้สี่นิ้วยังพอมีแบ่งนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ค่ะ สี่นิ้วต้นละหกสิบค่ะ อันนี้จะเป็นมนเทียนทองนะคะ มนเทียนทอง เป็นไม้กัดสีเหมือนกัน เพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะพื้นจะออกเขียวเลยนะคะ อันนี้กัดโตเป็นส้มๆค่ะ อันนี้ให้ดูมุมสูงก่อนนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ผสมพรพะร่วง เวลาโตนะคะ สีเขาจะออกเพิงๆนะคะ แต่ละใบก็จะเปิดเพิงไม่เหมือนกันนะคะ แต่โทนโดยรวมจะเป็นออกน้ำตาลนะคะ อันนี้ลูกไม้ผสมพรพะร่วงสี่นิ้วก็จะมีแบ่งอยู่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่หกสิบบาทนะคะ เผื่อท่านใดสนใจนะคะ นี่ค่ะ ลายเวลาโตนะคะ สังเกตได้ว่าตอนเด็กๆกับพื้นเขาจะเป็นออกน้ำตาลมาเฉยๆนะคะนะคะนำโชคนะคะ ใบเขาจะกลมนะคะนำโชค นี่อันนี้ก็ สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ลูกไม้นะคะ ที่แบ่งไปรหัสเบอร์แปดนะคะ นะคะ ยักษ์ตีเมฆนะคะ ยักษ์ตีเมฆอันนี้เป็นบอนเก่านะคะ ยักษ์ตีเมฆก็จะมีแบ่งสี่นิ้วต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับยักษ์ตีเมฆเขาก็จะเป็นสีออกเหลือบๆนะคะ เม็ดนี่จะเป็นเม็ดจุดๆสีออกโทนขาวนะคะ ทรงใบสวย ยักษ์ตีเมฆค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าใบเขามอมหน่อยนะคะ นี่ต้องดูใบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้แจ่มมากนะคะ ก็ที่ใบนั้นเคยพามาชม แต่ใบนั้นเขาเริ่มที่จะหมดอายุเขาแล้วนะคะ ก็เลยมีใบใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้ก็ไม้เหลืองค่ะ มีหลายท่านถามกันมาว่าไม้เหลืองสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ไหมนะคะ เลี้ยงได้นะคะ ไม้เหลืองเลี้ยงนอกตู้ได้ปกติเหมือนไม้ทั่วไปเลย เพียงแต่ว่าช่วงแรกๆ หรือช่วงที่เขายังไม่โตเต็มที่นะคะ ก็สามารถให้แดดเขาน้อยกว่าปกติหน่อย เพราะว่าถ้ายิ่งแดดแรงใบมันจะไหม้นะคะ อย่างอันนี้ก็คือหนูเลี้ยงรวมกับบอนทั่วไปเลยนะคะ รวมกับชายชนอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเพชรเจ็ดสีแบบด่างนะคะ ก็อันนี้ยังกัดไม่เต็มนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีจุดแดงๆขึ้นมาอีกนะคะ ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นหน้า original หรือหน้าเขาเรียกหน้าต้นฉบับนะคะสำหรับดารานพรัตน์หน้านี้นะคะ สวยมากอำนาจนะคะอำนาจ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นรูปทรงใบแปลกนะคะ หรือทรงใบหลังเต่านั่นเองนะคะก็อำนาจให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นเพชรเจ็ดสี อันนี้ขอห้าสิบบาทนะคะตัวนี้ นี่ค่ะเขาก็เปิดด่างมาบ้างนะคะ แล้วก็เม็ดเริ่มขึ้นแล้วค่ะ หลวงปู่อ่ำนะคะ หลวงปู่อ่ำอันนี้ให้ไปกระถางละหกสิบนะคะ หลวงปู่อ่ำจะเป็นไม้กัดลายนะคะ ออกชมพูแดงขาวนะคะ อุ้ยชมพูขาวเขียวนะคะ ขออภัยชมพูขาวเขียวเนี่ยค่ะ ให้ไปต้นละหกสิบค่ะ นาคราชนะคะ นาคราช อันนี้ต้นละเจ็ดสิบนะคะสำหรับนาคราชใบแดงๆนะคะ อันนี้เป็นไก่แผงนะคะ หน้าเขาจะกัดออกเม็ดชมพูชมพูแบบนี้นะคะ นี่เผื่อท่านใดสนใจเอาไปอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ขอเรียกเขาว่าไก่แผงแล้วกันนะคะ เมืองนครชุมนะคะ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะ นี่ค่ะป้ายเข้มๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีจุดแดงๆขึ้นด้วยนะคะนพเก้านะคะนพเก้าไม้ป้ายนะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะ ป้ายมาแล้วค่ะ นี่ค่ะโดนปิดอยู่นะคะ อันนี้คือสายพระเนตรนั่นเองนะคะ สายพระเนตรนี่เวลาเต็มฟอร์มจะสวยมากนะคะ คือเขาจะไม่เหลือความเขียวอยู่เลยนะคะ ถ้ากัดเต็มจะเป็นแบบต้นแม่แบบนี้นะคะ ก็ตอนเด็กเนี่ยเขาจะเป็นพื้นเขียวมาก่อนนะคะ แบบเขียวล้วนเลยนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ นี่ ก็วันนี้เดี๋ยวพาไปชมไซส์ที่แบ่งนะคะมีแบ่งหลายไซส์เลยนะคะหรือว่าท่านใดสนใจไซส์หกนิ้วที่กัดแล้วก็มีนะคะนี่นะคะไซส์นี้สายพระเนตรนะคะก็จะเห็นได้ว่าเขาจะเริ่มกัดมานิดหน่อยนะคะสำหรับไซส์นี้สายพระเนตรจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะสำหรับสายพระเนตรก็จะกัดแดงค่ะ เนี่ยค่ะการหาชาลีนี่เวลากัดนะคะสีเขาสวยมากนะคะออกประมาณ แดงอมส้มหน่อยนะคะกันหาชาลีตอนนี้สี่นิ้วก็จะมีแบ่งเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นไม้เก่าค่ะเนี่ยค่ะการหาชาลีตอนเด็กๆเขาก็จะมีความอมส้มมาด้วยนะคะเป็นเขียวๆเปิดๆมาด้วยค่ะก็เดี๋ยวจะกัดสีได้อีกนะคะอย่างต้นแม่ที่หนูให้ชมนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะกันหาชาลีค่ะอันนี้เป็นลูกไม้เหลืองนะคะเหลืองเป็นเหลืองอมส้มหน่อยนะคะนี่ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาท นี่ค่ะ แล้วก็มีลูกไม้เหลืองอีกแบบมาแบ่งด้วยนะคะอันนี้เป็นเหลืองในชมพูนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยสามสิบนะคะหนึ่งร้อยสามสิบมีเม็ดจุดด้วยนะคะนี่ค่ะ อันนี้เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะจะเป็นไม้ป้ายแดงนะคะเป็นบอนเก่าอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะสวยมากอันนี้จะเป็นมนชาละวันนะคะมนชาละวันไซส์นี้จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะนี่ค่ะมนชาละวันนะคะคนละแบบกับชาละวันนะคะนี่อันนี้จะเป็นบัวหิมะนะคะบัวหิมะต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับบัวหิมะนี่ใบจะเป็นทรงกลมนะคะเป็นใบแนวออกกลมๆแบบว่าโตขึ้นก็จะมีแบบชมพูเปิดนิดหน่อยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้แวะพามาชมต้นแม่เขานะคะเขาจะเป็นออกกลมชมพูแบบนี้ค่ะเป็นชมพูละเลื่อนะคะจะไม่ได้ชมพูแป๊ดแต่ว่าเป็นออกพื้นขาวมาตอนเด็กๆนะคะอันนี้คือบัวหิมะค่ะอันนี้เขาสมิงนะคะจะเห็นได้ว่าเวลาโตเนี่ยใบเขาจะมีความหยักด้วยนะคะมันจะมีหน้าตาคล้ายๆไก่หน่อยนะคะสำหรับเขาสมิงก็ตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งนะคะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะเขาก็จะกัดสีมาแล้วแต่ว่าใบจะยังไม่เต็มฟอร์มคือยังไม่ผิวนั่นเองนะคะ อันนี้เทพอัสดงนะคะเทพอัสดงนี่ออกเขียวดำนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับเทพอัสดงค่ะสวยมากนะคะลืมบอกค่ะอันนี้หูใบเขาจะชิดกันนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นประชานะคะประชาอันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละเก้าสิบบาทนะคะประชาเป็นไม้เก่าพื้นชมพูนะคะกระดูกขาวค่ะกำแพงแสนนะคะกระถางละสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับกำแพงแสนนี่เขาจะเป็นไม้ออกเปิดๆนะคะนี่ค่ะ ต้นละสามสิบห้านะคะอันนี้พอมีจำนวนอยู่นะคะอันนี้จะเป็นด่างเกยชัยนะคะด่างเกยชัยออกแนวเปิดๆนะคะนี่ค่ะก็ท่านใดสนใจนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะด่างเกยชัยนะคะ เลิศมงคลนะคะ กระถางละแปดสิบบาทนะคะเลิศมงคลค่ะพระยาพันวังนะคะ กระถางละสี่สิบบาทนะคะเดี๋ยวให้ชมต้นแม่นะคะพระยาพันวังนี่โตขึ้นเขาก็จะกัดออกแดงนะคะเทราปตีนะคะอันนี้จะเปิดด่างด้วยนะคะเทราปตีให้ไปกระถางละเก้าสิบบาทค่ะอันนี้ก็จะเป็นเรียกทรัพย์นะคะใบกลมนะคะเรียกทรัพย์ก็ให้ไปอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะเป็นใบกลมแล้วก็ออกโทนเข้มๆนะคะอันนี้รามสูรนะคะเขาก็จะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะเริ่มมีแต้มจุดมาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะรามสูรสาวรับแลนะคะสาวรับแลอันนี้ต้นละหกสิบนะคะเป็นไม้ฟอร์มใบดกนี่ค่ะ พลอยชมพูนะคะพลอยชมพูอันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะสำหรับพลอยชมพูนี่ค่ะอันนี้ยังมีจำนวนนะคะเม็ดเขาจะกระจายทั่วใบเลยโตใบใหญ่ค่ะนางสวาหะนะคะนางสวาหะนี่อันนี้เป็นไม้กัดสีนะคะเนี่ยค่ะกัดออกม่วงอมชมพูนะคะ ให้ไปกระถางละหกสิบค่ะหน้าใบเขาจะหันออกด้านข้างหน่อยนะคะ นี้ยุทธหัตถีนะคะยุทธหัตถีให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเจอมาเพิ่มน่าจะสองต้นนะคะชุดใหม่เพิ่งเริ่มออกนะคะที่ผ่าไปหนึ่งร้อยบาทยุทธหัตถีค่ะอันนี้จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะเป็นไม้ใบยาวพื้นขาวเม็ดแดงนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะบวรรัตนโกสินทร์ อันนี้แก้วโกเมนนะคะกระถางละเจ็ดสิบค่ะก็จะเป็นไม้โทนแดงบอนเก่านะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นพวงซับนะคะพวงซับ ออกโทนประมาณส้มๆเหลือบๆหน่อยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะพวงซับโตใบใหญ่นะคะชื่อเพาะด้วย นี่ค่ะ ไก่แดงนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่แดงค่ะก็จะเริ่มกัดเม็ดกัดสีมาบ้างแล้วนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือหยาดฝนนะคะเวลากัดเขาก็จะประมาณนี้เลยนะคะยิ่งโตใบก็จะยิ่งยาวนะคะตามอายุของเขาแก่ตัวยิ่งยาวค่ะหมอยอดเดชนะคะอันนี้กระถางละแปดสิบบาทนะคะหมอยอดเดชเป็นไม้ใบแข็งนะคะโทนจะออกไปทางชมพูอันนี้ก็จะเป็นกวนอิมนะคะกวนอิมก็จะเป็นอ่าข้างในขาวขอบเขียวนะคะอันนี้ต้นละสี่สิบนะคะสำหรับกวนอิมนี่ค่ะให้ดูกลุ่มนี้นะคะสวยมากอันนี้คือกลุ่มของม่วงมหาการนะคะม่วงมหาการจะอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมค่ะสีแจ่มทุกต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะม่วงมหาการนะคะอันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะสวยมากนะคะเม็ดเขาแจ่มนะคะพื้นใบก็แจ่ม นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเหลืองทุ่งรัตนานะคะ ไม้เหลืองตัวนี้จะเป็นพื้นเหลืองเม็ดแดงนะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยค่ะ เหลืองทุ่งรัตนานะคะ อันนี้ตะวันชิงภพนะคะ ที่เมื่อกลางวันพาไปชม ต้นแม่มานะคะ เขาจะเป็นทรงแบบหูชิดหูเกยกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ เป็นไม้โทนเข้มค่ะ ยิ่งโตเขาจะมีความดำมากขึ้นนะคะ เป็นน้ำตาลโทนเข้มสุดเลยนะคะ ให้ไปเจ็ดสิบบาท ชื่อตะวันชิงภพค่ะ ขุนศรีโคชคงนะคะอันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้าบาทนะคะ ขุนศรีโคชคงเวลาโตเขาจะกัดออกแดงนะคะ เป็นไม้ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะ แต่เขาจะกัดสีคนละแบบกัน อันนี้จะเป็นขุมทองนะคะ ขุมทองยังมีจำนวนแบ่งนะคะ จะเป็นเม็ดแดงชัดเจนเลยแบบนี้นะคะ ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ขุมทอง อันนี้เป็นลูกไม้นะคะของพ่อนะคะ ที่จะกัดชมพูนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงหนูให้ชมต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ผ่ามาแล้วเผื่อท่านใดรอนะคะ อันนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ เขาจะกัดชมพูโทนสวยมากนะคะ เป็นลูกไม้ของที่สวนเองค่ะ เอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปีกหงนะคะ เวลากัดเขาจะกัดแบบว่ามีกัดพื้นตรงเขียวๆแดงอีกนะคะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นจุดมาก่อนนะคะ ปีกหงก็จะมีแบ่งต้นละหนึ่งร้อยค่ะ
อันนี้จะเป็นปีกหงนะคะ ปีกหงกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีแดงก็กัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพื้นเขียวๆเนี่ยกัดอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ อันนี้คือปีกหงค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยนะคะ
ชมพูทวีปนะคะ ไม้ป้ายชมพู อันนี้ให้ไปกระถางละแปดสิบบาทนะคะสำหรับชมพูทวีปนะคะ เขาจะอยู่ในตับพุทธประวัติค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพญาพันวังนะคะพญาพันวังตอนกัดเต็มนะคะ ก็จะเป็นสีออกแดงๆที่ใบไขว้อยู่กับพญาพันวังนี่คือนางวิชุดานะคะ นางวิชุดาพอดีเขากออยู่กระถางติดกันนะคะ เลยใบสารกันแล้วนะคะ อันนี้พญาพันวังข้างล่างเป็นนางวิชุดานะคะ นี่สวยมาก อันนี้จะมีความคล้ายราตรีประดับดาวนะคะ แต่จะเป็นลูกไม้นะคะตัวนี้ อุ้ยนี่ไงคะชมพูทวีปที่หนูบอกว่าเขาสามารถตรงเขียวกัดชมพูได้อีกก็คือแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ตรงป้ายนะคะ ป้ายเขาจะป้ายเป็นสีทึบเลยนะคะ แล้วก็ตรงเขียวเนี่ยค่ะคือกัดลายๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือชมพูทวีปเต็มฟอร์มนะคะ จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ แต่ว่าแต่ละใบเนี่ยก็แล้วแต่นะคะ ว่าจะป้ายเยอะป้ายน้อย แต่ว่าตรงกัดเนี่ยค่ะเขาสามารถกัดได้อีกตรงที่เราเห็นเขียวๆนะคะ อันนี้ฤาษีโคบุตรนะคะ โคบุตร ฤาษีโคบุตร ตอนเด็กๆเขาจะยังไม่มีเม็ดจุดๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าโตเต็มฟอร์มก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ใบใหญ่ค่ะสำหรับไม้ชนิดนี้นะคะ
นี่ค่ะอันนี้จะเป็นอ่าอ่านึกออกแล้วนะคะสำเภาเงินนะคะสำเภาเงิน อันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะสำเภาเงินเขาจะเป็นไม้ที่กระดูกใบชัดนะคะเส้นใบชัดอันนี้กำลังโตนะคะเขาเป็นไม้เหลืองอาจจะโตช้านิดนึงอันนี้คือสองฝั่งชีนะคะสองฝั่งชีเป็นไม้เหลืองหายากนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละสองร้อยบาทนะคะนี่ค่ะ ทรงเขาจะเป็นเตี้ยๆหน่อยนะคะ อันนี้ไม้กาบนะคะสวยมากแดงนะคะอันนี้ถ้าหนูจำไม่ผิดเขามีชื่อด้วยนะคะแต่วันนี้หนูขอขายแบบไม่มีชื่อละกันเพราะว่าลืมนะคะ ขออยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะมีต้นเดียวค่ะกาบแดงอันนี้ทองอุไรนะคะทองอุไรต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นไม้เก่านะคะทรงอุไรจะออกทรงใบเรียวยาวหน่อยนะคะค่ะนี่รัตนมณีนะคะให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเจอหลงอยู่หนึ่งต้นพร้อมมีหน่อด้วยนะคะต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทรัตนมณีค่ะอันนี้จะเป็นคริสต์มาสอีฟนะคะคริสต์มาสอีฟต้นละหนึ่งร้อยบาทจะเป็นโทนออกชมพูนะคะหัวใบอาจจะมีเปิดนิดหน่อยได้บางใบนะคะนี่ค่ะเขาไม้แก้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเขาไม้แก้วค่ะไก่แก้วมาลายทองนะคะอันนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะก็จะเป็นเริ่มกัดสีมาบ้างแบบนี้นะคะกัดสวยค่ะ นี่นะคะไก่แก้วมาลายทองอันนี้เป็นลูกไม้นะคะไม่มีชื่อสีสวยนะคะนี่สีแจ่มเผื่อท่านใดสนใจหนูขอเจ็ดสิบบาทนะคะลูกไม้อันนี้ทรงใบเขาก็จะคล้ายๆดารานพรัตน์เหมือนกันนะคะแต่ไม่มีชื่อนะคะเป็นลูกไม้อันนี้ขอเจ็ดสิบบาทขอเป็นรหัสแล้วกันเดี๋ยวลืมนะคะตัว วาย แล้วกันนะคะนะคะเขาสมิงนะคะอันนี้ก็ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับเขาสมิงก็เขากัดสีเร็วนะคะกัดมาแล้วค่ะ เพชรไพรินนะคะเพชรไพรินสีชมพูเปิดขาวนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะ ค่ะตัวนี้ชื่อเพชรไพรินนะคะอันนี้จะเป็นรหัส เอ หกหก นะคะ เอ หกหก ต้นนี้ขอหกสิบนะคะ เอ หกหก ค่ะ เป็นเปิดด้วยนะคะแล้วก็ ส่วนใหญ่โทนจะเป็นโดยรวมสีชมพูนะคะแต่หัวใบจะมีเปิดค่ะ ทองประกายแสดนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะทองประกายแสดเขาจะเป็นก้านสีออกประมาณนี้นะคะ อันนี้ชบาแก้วนะคะสีชมพูแต่เด็กค่ะอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะชบาแก้วนี่นะคะเป็นสีของลูกไม้พรพระร่วงตอนเด็กนะคะก็จะออกพื้นน้ำตาลนะคะให้ไปกระถางละหกสิบค่ะไก่เมรีนะคะไก่เมรีกระถางละห้าสิบบาทนะคะอันนี้ก็จะกัดหน้ามาแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นเปาวุ้นจิ้นนะคะเปาวุ้นจิ้น นี่ค่ะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะพื้นเขาจะเป็นสีแดงแล้วก็เริ่มมีเม็ดขาวขึ้นมาแล้วนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะน้ำตาลกระดูกดำ ท่านใดสนใจต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะไซส์นี้มีต้นเดียวนะคะสำหรับลูกไม้น้ำตาลกระดูกดำนะคะ นี่ น่าจะมีที่เหลืออยู่อีกก็จะมีย่อมกว่านี้นะคะนี่ค่ะอันนี้เพชรมณีนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เพชรมณีนะคะก็ วันนี้เอาลูกมาด้วยเลยนะคะ ลูกเขาจะเป็นสีนี้ค่ะ แต่โตขึ้นเขาจะกัดชมพูนะคะ เพชรมณี ก็ท่านใดสนใจนะคะ อันนี้อยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับไซส์เนี้ยค่ะ นี่นะคะ เขาเป็นไม้กัดสีค่ะ ใบแข็งก้านแข็งแต่เด็กเลยนี่ค่ะ อันนี้คือทองอุไรนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือพวงซับนะคะ สวยมาก นี่ อันนี้คือแม่พันธุ์นะคะ ก็มันอาจจะโทรมไปหน่อยนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าเหมือนกำลังนี้น้ำแห้ง นี่จริงๆน้ำแห้งจริงๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขวัญดาวนะคะ ตอนนี้ต้นลูกมีแบ่งแล้วนะคะ ใครสนใจขวัญดาวก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ มีสี่นิ้วแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นค่ะ ขวัญดาวนะคะ สวยมาก เนี่ยค่ะ อันนี้ขวัญดาวนะคะ สวยมาก เริ่มกัดสีมาบ้างแล้วแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะ ขวัญดาวนะคะ ใบดกๆนะคะ อันนี้มีหนึ่งต้นในกระถางแต่ใบเขาเยอะนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อ่าต้นนี้อัปเดตไปจดทะเบียนมาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าได้ใบรับรองนะคะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้นะคะ เป็นลูกไม้นะคะ ที่เป็นลูกไม้คู่ฝากกับต้นสีแดงนะคะ ต้นสีแดงก็ไปจดทะเบียนมาพร้อมกับต้นนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นชมพูกระดูกดำแล้วก็ต้นสีแดงจะเป็นแดงกระดูกดำนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ หนูฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ ก็มีไม้สวยๆลงให้ชมทุกวันเลยนะคะ ทั้งต้นแม่พันธุ์แล้วก็ต้นลูกนะคะ ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดนะคะ ถ้ามีพันธุ์ไหนขาดช่วงหรือหมดนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าพ่อเขาผ่าคนเดียวนะคะ ก็หนูผ่าทั้งบ้านนะคะ ผ่าแล้วมัน คันนะคะ ใครอยากลองผ่าก็ใส่ถุงมือนะคะ เพราะว่าบอนมันคันนานนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะไปแล้วนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ